สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็พามาดูวิธีทำข้าวหลามนะคะ แบบโบราณค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมไม้ไผ่นะคะ นี่ค่ะทำเป็นกระบอกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ แช่ไว้ทั้งคืนค่ะ แล้วก็เอามากรอกใส่ไม้ไผ่นะคะ
ได้เฮ็ดข้าวกำไว้ไข่เนาะ แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้ดอก มันบ่มาเขาหลาย
ก็กรอกข้าวเหนียวใส่ไม้ไผ่ไปจนเสร็จนะคะ
เอาอันนั้นเอาถุงมาใส่ไว้ บ่อันนั้นก็บ่ยากดอกไปแช่น้ำเอา
ขั้นตอนต่อไปก็กรอกน้ำกะทินะคะ ใส่กระบอกข้าวหลามค่ะ น้ำกะทินี้เราก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นน้ำกะทิสดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็หวานน้อยหวานมากค่ะ ตามความชอบค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ก็เคี่ยวเข้าให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามากรอกใส่กระบอกข้าวหลามนะคะ
เดี๋ยวกินบ่ได้น้ำเขาว่าติ
กรอกไปจนเสร็จค่ะ แล้วก็เอานำใบเตยนะคะ มายัดใส่ตรงหัวค่ะ เพิ่มความหอม
เฮาบ่ฮู้แล้วเฮาก็มั่วโลดแล้ว
แล้วก็นำใบตองมาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เขาว่าหมู่ปลูกว่าซั่นเห็นหมู่ปลูกก็อยากปลูกก็มั่วโลด
ไม่ไหว ข้ามแน่บ่
ต่อไปก็เป็นการเผาข้าวหลามนะคะ ก่อไฟแล้วก็ทำที่วางข้าวหลามนะคะ ก็จะวางกระบอกข้าวหลามเป็นแนวเอียงแบบนี้นะคะ ก็ต้องหมั่นมาดูค่ะ กลับด้านนะคะ ก็เผาไปเรื่อยๆนะคะ
เวลาบรรยายเนี่ยก็
การเผาข้าวหลามแบบโบราณนะคะ นี่ก็ใช้เวลา2 ชั่วโมงค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำข้าวหลามมาปอกเปลือกนะคะ นี่นะคะวิธีปอกข้าวหลาม
เนื้อรุ่นธรรมชาติ
ให้เหลือเยื่อไผ่ข้างในนะคะ เอาส่วนนอกออกให้เหลือบางที่สุดนะคะ ให้ฉีกออกแบบนี้นะคะ ฉีกออกได้แบบนี้
มาไว้เลย อย่างงามเลยครับอย่างงามเลย
หอมมากเลยอ่ะ
หอมแล้วเหรอเฟื่องโอ้เฟื่องบอกว่าหอมนะครับ
โอ้ยได้กลิ่นแล้วเนี่ย
ได้กินนะ <laughs> กำลังใจเยอะมากครับกำลังใจเยอะมากดูนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมทานได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็พามาเผาข้าวหลามนะคะ เผื่อสนใจอยากลองทำทานบ้างนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ